สวัสดีครับ นี่อยู่กับฟีโน่นะครับ มาดูอาการคือ บิดไม่ไปนะครับ สตาร์ทลุง สตาร์ท บิดไม่ไปนะครับดังปั๊ดแล้วก็บิดไม่ไปเลยสตาร์ทติด แต่บิดไม่ไปนะครับล้อไม่หมุนเห็นไหม มาดูข้างใน นี่ครับ สาเหตุครับ เห็นไหมครับ สายพานขาดนะครับ นี่ครับสำหรับรถใครที่ สตาร์ทติดบิดไม่ไปนะครับจะดังกึดเหมือนสายพานขาด โอเค นี่ครับ เดี๋ยวจะรื้อดูข้างในว่ามันเป็นยังไง ครับ เราเปิดดูกันนะครับว่าข้างในเป็นยังไง เปิดไปละ
ร่วงเป็นแถบเลย
นี่นะครับ
เม็ดหรือเปล่า
ข้างในครับ
ไม่สายพาน
ดูสายพานครับ นะครับ ขาดเห็น นะครับ
อืม
สายพานหมดอายุ เปื่อยแล้วนะครับ ไปซื้อสายพานใหม่มาใส่นะครับ นี่นะครับได้มาแล้วสายพาน ฟีโน่200 กว่าบาท300แล้วแต่หน้าร้านนะครับ เราจะมาเปลี่ยนกัน นี่ชาม นี่ถือว่าสึกแล้วนะครับไม่วิ่งขึ้นแค่นี้ รถใช้งานเยอะๆนะครับ ต้องเช็ค นี่มีลูกศรแล้วก็ใส่ตามลูกศร ชาม อ๋อลูกปืนกิ้งนะครับให้เม็ด เอาเม็ดลงร่อง เราบีบ
ไม่ใช่บีบนมนะครับไม่ใช่บีบนมครับไม่ใช่บีบสายพานครับ
ไม่ใช่บีบนม บีบสายพานนะ
บีบสายพาน
บีบสายพานนะว่า
<laughs>
ให้มัน หย่อนมาอย่างนี้ เอานะครับ
อันนี้ไม่ใช่มือสั่นนะครับ อันนี้ไม่ได้มือสั่นนะครับ
<laughs>
มือไม่ได้สั่นนะครับ
ต้องให้ไอ้นี่ครับดู ให้ชามนอกมันเข้านะครับ จะมีเฟืองบังคับตัวนี้ ต้องให้ตัวนี้บังคับ นี่ครับ วิธีใส่ ต้องกด ชามหลังก่อนครับ สายพานมันหย่อนมา ให้ข้างหน้าจะ นี่ครับจะมีเขี้ยว ถ้ามันไม่เข้าเขี้ยวตัวนี้ แล้วเราขัน กดเข้าไปทำให้เฟืองมันรูดนะครับ มันจะ นี่ครับ ตรงข้างนอกจะมีเฟือง พยายามอย่าให้ปีนเกลียวปีนล็อกนะครับ เฟืองมัน เขย่าเข้าไป ให้มั่นใจว่ามันลงล็อกแล้วค่อยยิงนะครับ เดี๋ยวมันรูด ยิงแล้วก็หมุนดู เดี๋ยวลองสตาร์ทดูนะครับ สตาร์ทเลยก่อน ดูให้สายพานมันเข้านะครับ นี่นะครับ นี่ครับ หมุนแล้วนะครับ สายพานเข้าแล้ว mio ฟีโน่จะสตาร์ทได้นะครับ แต่พวกไอ้ฮอนด้าสตาร์ทไม่ได้นะครับ เปิดฝา นี่ครับหลังจากที่ใส่ไปสายพานขึ้นไม่สุดนะครับ ขึ้นข้างหลังไม่สุด เหตุคือแหวนไม่มีนะครับ แหวนข้างหน้า จะมีแหวนประคองตัวเนี้ย แหวนรองบูชกลาง จะมีของยามาฮ่านะครับ mio ฟีโน่จะมี นำซื้อแหวนมาใส่ ตัวไม่กี่บาทนะครับ โอเคเราลองใส่ดูว่ามันจะขึ้นได้อีกไหม สตาร์ทบ้างไหม สตาร์ทดูใหม่นะครับว่า จะขึ้นได้สูงกว่าเดิมไหม นี่ครับ โอเค ได้สูงกว่าเดิมหน่อยนะครับ สายพานยังใหม่อยู่นะครับ โอเค เดี๋ยว เราประกอบกันนะครับ โอเคครับ เรียบร้อยครับ เปลี่ยนสายพานฟีโน่นะครับ ดูสภาพ ก็จะประมาณนี้ รถใครที่ใช้งานหลายปี 6 ปี 7 ปีหรือ 10 ปี ควรเช็คนะครับ สายพานมันเปื่อยนะครับถ่ายกลางคืนไม่ชัดเท่าไหร่กล้อง เปื่อยมาก เห็นไหม พานจะมีใยเชือกมีอะไร นี่ครับ พานฟีโน่ งบก็ไม่เยอะครับ200 กว่าบาท 300แล้วแต่ร้านนะครับ แล้วก็ เปลี่ยนเองได้หรือให้ร้านเปลี่ยนก็ได้นะครับ ควรเช็คเวลารีบๆเดี๋ยวมันขาด เสียเวลานะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับกดติดตามครับ เป็นแนวทางครับช่างยาโมดิฟายสวัสดีครับ